สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Step Rap by hockhacker นะครับ เป็น episode ที่ 3 แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ episode นี้นะครับ หัวข้อก็คือ อยากไป งาน Hip-hop นะครับ งานแร็ปแต่แถวบ้านไม่มีจัด ทำไงดีนะครับ ก็หัวข้อว่าอยากไป แต่ไม่มีนะครับทำไงดีก็ จริงๆพูดถึงเรื่องการไปงานหรือไปดูงานหรือไปเที่ยวงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยมันมีหลายแบบนะครับ หลายแบบก็ ทำยังไงดีถ้ามันไม่มีแถวบ้านนะครับ คือโดยทั่วไปปัจจุบันนะครับ ก็เพลงแร็ปเนี่ยเข้าสู่กระแสหลักกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ มีศิลปินมีแรปเปอร์ถูกจ้างมาเล่นใน ร้านเหล้านะครับ แล้วก็ในผับเนี่ยจำนวนมากนะครับ หลายคนหลายที่หลายจังหวัดเนี่ยมีนะครับ แล้วก็เรียกว่าหาไม่ยากนะฮะโอกาสไม่ยาก แต่ว่า บางคนบ้านอาจจะอยู่ในเขตที่ไกลออกไปแล้วอยู่ในเขตที่ไม่มีร้านเหล้าคือเขามาอาจจะมาตัวเมืองแล้วเราไม่สะดวกไปร้านเหล้า ไม่สะดวกเข้าไปในเมืองเพื่อต้องไปดูในร้านเหล้าจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการต้องขออนุญาตพ่อแม่เรื่องของอายุไม่ถึงนะครับ มันมีหลายเหตุผลนะฮะที่ทำให้เราอดไปหรือว่าไม่มีโอกาสได้ดูสักทีนะครับ ก็ แนวทางมีดังนี้ครับ แนวทางก็มี แบ่งเป็น2ทางนะครับ ข้อ1เนี่ย แนวทางแรกเลยคือ เก็บเงินนะครับ เก็บเงินเลย เก็บเงินเหมือนอยากไปต่างประเทศเลยนะครับ หาอีเวนท์ที่เขาโปรโมทมา สักงานหนึ่งก็ได้เอาเริ่มจากงานหนึ่งก่อน สมมติเดือนหน้าจะมีงานเนี้ยมาเล่นในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ จังหวัดใกล้เคียงเป็นจังหวัดใหญ่นะครับ เก็บเงินเลยครับ ดูว่าสมมติมันเป็นอีเวนต์ Hip-hop นะครับ เป็นปาร์ตี้ Hip-hop เป็น อีเวนต์ใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ K Battle นะครับ K Battle ที่โคราชนะครับ เป็นงานที่จัดนอกสถานที่หมายถึงไม่ได้จัดในผับไม่ต้องตรวจอายุตรวจบัตรนะครับ จัดตรงลานยะโมนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครก็ไปดูได้นะครับมีศิลปินมาเพียบมีแข่ง rap battle มี B-boy นะฮะดีเจกราฟฟิตี้นะครับ เป็นงานที่รวบรวม element ฮิปฮอปไว้ครบนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันกันทุกปีต่อเนื่องนะครับ ถามว่าสมมติไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับแต่อยากไป เชื่อว่าเก็บเงินเนี่ยแหละคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วตัดสินใจตั้งแต่ คือถ้างานไหนมีขายบัตรล่วงหน้านะครับ ซื้อเลยซื้อตั้งแต่วันแรกๆนะครับ การซื้อเลยเป็นการกำหนดว่าตัวเองต้องไปนะครับ เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่างานนี้เราต้องไปนะเว้ยไม่ไปไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกับ คอนเสิร์ตที่เป็นมีศิลปินเมืองนอกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปเกาหลีหรือว่าศิลปินต่างประเทศนะครับ มีวงฟังก์วงโซล R&B ฮิปฮอปเนี่ยอยากดูมากนะครับ เคยฟังเพลงเขา แต่เจอราคาบัตรเข้าไปนะครับ บัตรสตาร์ทที่ 1,500อย่างนี้นะฮะคิดหนักนะครับ เพราะว่าบางคนต้องนั่งรถเข้ามากรุงเทพเพื่อมาดูมืออะไร ผมแนะนำว่าเก็บตังค์นะครับ คุณอาจจะได้ดูสักงานหนึ่งอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ดูทุกงานหรอกนะครับ แต่ว่าเก็บตังค์รอเลยว่าเนี่ยคือตังค์ที่เราจะเอามาดู คอนเสิร์ตเพลงฮิปฮอปนะครับหรือแนวดนตรีที่เราอยากไปฟังได้ทุกแนวนะ เก็บตังค์นะครับ เก็บเงินเลย แล้วก็พอขายบัตรปั๊บให้ซื้อตั้งแต่วันแรกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพราะวันแรกเนี่ยมักจะมี early bird นะครับ early bird ก็คือบัตรราคาที่ถูกกว่านะครับ พยายามซื้อให้ทัน ถ้าไม่ทันจริงก็ไม่เป็นไร ผมว่าพยายาม ซื้อในวันแรกๆ เพื่อเป็นการกำหนดให้ตัวเองเนี่ยไปดูงานนะครับ ต้องไปดูงาน เพราะว่าคือความรู้สึกเรามันคืออยากดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าอยากดูจริงๆคุณซื้อไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอจังหวะว่าเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อนะ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมันจะไม่ได้ซื้อสักทีนะฮะ สำหรับงานในไทยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีการขายบัตรล่วงหน้าอะไรกันมากมายนะครับ ก็เจอหน้างานได้อะไรได้ แต่ว่าพยายามกำหนดแล้วก็ล็อกคิวตัวเองว่าไปนะครับ ไปให้ได้ บางคน เป็นแรปเปอร์เองด้วยนะครับแล้วก็ชอบฟังเพลง อยากไปแต่ไม่มีเพื่อนนะครับ หรือแม้แต่คนฟังทั่วไปนะครับ ที่อยากไปงานแต่ไม่มีเพื่อน ผมว่างาน ก็จริงก็เป็นเหตุผลที่สำคัญนะครับ คือถ้าอย่างน้อยควรมีเพื่อนคนหนึ่งไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนเลยแล้วถ้าคุณอยากไปจริงๆ ผมว่าไปที่งานคุณอาจจะได้เพื่อนใหม่นะครับ เจอคนที่ยืนใกล้ๆหรือเขารู้สึกว่าเขามาคนเดียวเหมือนเราลองไปคุยลองไปชวนคุย หรือถ้าเป็น แรปเปอร์หรือว่าเป็นคนที่ฟังแรปเปอร์แล้วไปงานแล้วไปเจอแรปเปอร์ด้วยกันนะครับ หรือไปเจอแรปเปอร์ที่เราฟังเพลงเขาผมว่าการเข้าไปชวนคุยกันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ เพราะว่าแรปเปอร์น้องๆหลายๆกลุ่มนะครับ ก็เจอกันจากการไปงานนี่แหละ ไปงานปาร์ตี้ฮิปฮอปนี่แหละนะครับ ไปงานไปฟังคอนเสิร์ตเพลงแร็ปแล้วก็เจอกันนะครับ เพราะว่าความชอบเหมือนกันนะครับ การชวนคุยการทักทายกันการแลกเปลี่ยนกันมันไม่ใช่เรื่องผิดอยู่แล้วนะครับ เก็บเงินนะครับนี่คือทางเลือกแรกสำหรับคนที่อยากไปแต่ไม่มีงานแถวบ้านสักทีนะครับ ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ เก็บเงินเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เก็บเงินแล้วซื้อตั้งแต่วันแรกๆ ซื้อบัตรนะครับแล้วตั้งใจให้ได้ว่าจะไป อีกทางเลือกหนึ่งอันนี้สำคัญมากแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ผมจะมาเน้นตรงนี้แหละข้อนี้แหละนะครับนั่นคือการจัดงานเองนะครับ จัดงานเองนะฮะ คือผมเนี่ยเป็นประสบการณ์เคยจัดงานเองมาละ ไม่นับ Rap Is Now นะ Rap Is Now นี่เป็นคือเราเป็นทีมเป็นบริษัทแล้วนะฮะก็ทำใหญ่โตนะครับ ผมเคยจัดงานเองของ Rap Thai Indie นะครับในชื่องานที่ชื่อว่า When I Say Hip นะฮะก็จัดที่ทองหล่อนะครับ The Commune งานนี้จัดเองหมดเลยนะฮะจัดกับแฟนทำกับแฟน2คนกำหนดตารางทำงานกันเองหมดเลยถามว่าจัดงานเองเนี่ยยากไหม มันจะไม่ยากถ้าเรามีวินัยแล้วก็ รอบคอบนะครับกำหนดแต่ละอย่างให้ครอบคลุมนะฮะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ผมนะผมไม่รู้ว่าบางคนที่จัดงานเองน้องๆหลายๆคนก็จัดงานเองผมเห็นนะฮะก็ จากประสบการณ์ตัวเองนะผมก็เริ่มต้นจาก กำหนดนะครับสมมุติว่าผมเริ่มต้นจากการได้ connection ร้านมาก่อนนะครับผมได้ hall จัดงานมาแล้วนะครับมันเป็นร้านกึ่ง studio hall นะครับสำหรับเล่นคอนเสิร์ตนี่แหละแล้วก็มีเครื่องดื่มขายนะครับ ผมได้ร้านมาแล้วแล้วก็รู้ความจุร้านแล้วทีนี้เราก็ต้องมาคิดว่า เราจะเอาศิลปินคนไหนอยากได้ศิลปินคนไหนมาเล่นในงานเรานะครับก็ ถามราคาครับติดต่อไปถามราคาเขาเลยนะครับแล้วก็คำนวณมาว่ามันต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับ แล้วต้องบวกเรื่องของ งบประมาณการตกแต่งนู่นนี่นั่นเรื่อง staff ถ้าเราจะมีนะครับหรือว่าการ ทำสื่อออนไลน์ทำสื่อต้องจ้างใครทำหรือเปล่านะฮะหรือว่าจ้างใครทำ artwork อะไรอย่างนี้ กำหนดงบประมาณไว้ให้ครบ แล้วนะครับยังไม่ต้องไป confirm ศิลปินนะครับถามราคามาก่อนไม่เป็นไรนะครับศิลปินเนี่ยถามราคาได้นะครับ หาสปอนเซอร์และ หางบประมาณของตัวเองนะครับผมเริ่มต้นจากเงินเก็บนะครับงานที่จัดเองนะครับเอาเงินเก็บมาตั้งก่อนว่าอย่างน้อยๆเรามีเงินตรงเนี้ยใช้เงินแค่เงินเก็บตรงเนี้ยให้ได้ แล้วเดี๋ยวไปขายบัตรเอาซึ่งจริงๆแล้วการขายบัตรมันก็เสี่ยงเพราะว่า คำนวณยอดคนที่จะมากับราคาบัตรแล้วจริงๆของผมงานผมเองอ่ะมัน แทบจะไม่คุ้มนะครับถ้าคนมาเต็มก็อาจจะรอดนิดหน่อยแต่ถ้าคนมาครึ่งนึงหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขจะขาดทุนทันทีนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้แคร์เพราะเราอยากจัดจริงๆนะครับ ส่วนการขอสปอนเซอร์เนี่ย กำหนดเขาเรียกว่า proposal เลยครับทำ proposal ขึ้นมานะครับว่าเราอยากจัดงานนี้เอาศิลปินแบบนี้มาเล่นนะครับสถานที่แบบนี้จุคนได้เท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสปอนเซอร์จะได้อะไรจากงานเราก็คือเขาจะมา support เราเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปนะครับกำหนดไปในรายละเอียด proposal ให้ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องจ่ายเงินจำนวนนี้มาให้ในแพ็กเกจของสปอนเซอร์เนี่ยแล้วเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างนะฮะอย่างเช่น มีโลโก้ในสื่อออนไลน์นะครับลงกี่ครั้งกี่ตัวว่าไปนะครับแล้วก็ มีโลโก้แปะที่งานกี่จุดหน้างานตรง backdrop นะฮะหรือว่าตรงไหนนะครับ หรือมีของเขามาแจกในงานฮะเป็นหรือให้เขาตั้งบูธในงานนะฮะถ้ามีพื้นที่นะครับ ที่สำคัญในอันนึงแล้วก็ง่ายมากๆคือMC สามารถพูดขอบคุณได้ในงานนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะในการจะกำหนดสิ่งที่สปอนเซอร์จะได้จากการ support งานเรานะครับเมื่อเรากำหนด proposal ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เอาไปขอสปอนเซอร์ก็เริ่มจากคนที่รู้จักก่อนเลยครับผมว่าถ้ามีคนรู้จักทำธุรกิจ เล็กๆน้อยๆยังไงก็ลองขอกันดูนะครับลองขอดูจริงๆถ้ากล้าขอผมว่าหลายๆเจ้าถ้าเขาเห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นว่าเขาจะได้อะไรกลับไปเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่เขาจะให้เงินจำนวนหนึ่งมาอาจจะไม่เป๊ะๆตามที่เราต้องการขอเขาไปแต่ว่าการได้เงินมา จำนวนหนึ่งสมมติว่ามีคนให้ 3,000 นะครับ 3,000 ได้10คนก็ 30,000 นะครับมันก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยนะฮะในการเอามาจัดงานก็จ้างศิลปินมาเล่นได้แล้วนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งคือ สถานที่ที่เราจะไปนะครับ เช็คว่ามันมีเรียกว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเขามีเครื่องเสียงหรือยังแล้วเวทีเขามีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเวทีเนี่ย ต้องลำบากนิดนึงในการต้องลงทุน จ้างทีมเวทีมาลงเวทีอีกนะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องเสียง ล่าสุดผมได้คุยกับ คนจัดงานรันตราดนะครับน้องๆจังหวัดตราดนะครับที่จัดงานขึ้นนะครับ งานนี้เขามี SCW ไปเล่นนะครับพวก G Bear ชุนเวนโจนินนะครับ น้องบอกว่า มันไม่มีงานแถวบ้านสักทีนะครับเขาก็เลยลงมือจัดเองนะครับตอนนั้นเป็นนักศึกษามหาลัยนะครับจัดเอง สถานที่ที่เขาใช้นะครับในวันงานในวันที่จัดคอนเสิร์ตฮิปฮอปเนี่ยคอนเสิร์ตของเขาเนี่ย มี Rap Battle ด้วยนะครับแล้วก็มี SCW ไปเล่นนะครับ เขาจัดในโรงแรมนะครับเป็นห้องประชุมลักษณะเหมือนห้องนะครับซึ่งข้อดีของเขาคือมันมีเครื่องเสียงนะครับห้องประชุมมันมีเครื่องเสียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปต่อ มิกเซอร์เพิ่มกี่ลายหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปในเมื่อ สถานที่มันมีเครื่องเสียงอยู่แล้วก็อาจจะพอลดไปได้ประมาณหนึ่งนะครับรวมถึง ร้านต่างๆที่เขามีเครื่องเสียงอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการไปขอจัดจริงๆเนี่ยศาลาประชาคมประจำตำบลอำเภอจังหวัดอะไรเงี้ยจริงๆมันก็จัดได้แต่ว่าอาจจะต้องเข้าไปตกแต่งอะไรให้มันเป็นงานหน่อยแล้วก็ต้องดูว่าใครจะมางานเราในพื้นที่นั้นด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายส่วนใหญ่เขาก็จะไปลงกันที่ ร้านเหล้าหรือว่าในผับชื่อดังในแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าคนที่มางานก็พร้อมจะจ่ายนะครับก็มาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตมาปาร์ตี้กันไปนะครับส่วนงานจัดข้างนอกอาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยในเรื่องของสถานที่ก็ ลองดูนะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับยิงการผมสนับสนุนให้เกิดการจัดงานขึ้นมาเองนะสำหรับ สาย เพลงแร็ปแล้วก็ศิลปินอิสระทั้งหลายนะครับ เริ่มจะจัดงานเองเนี่ยแหละสนุกดีนะครับผมจัดมาแล้วผมยังอยากจัดอีกนะครับตอนนี้ก็ plan ไว้นะครับแต่เดี๋ยวก็จะมีงานอื่นๆที่ไปช่วยอยู่ก็ยังไง วันนี้ฝากไว้นะครับเรื่องของการอยากไปดู คอนเสิร์ตฮิปฮอปนะครับแต่ใกล้บ้านไม่มีทำไงดีนะครับก็2ข้อข้อ1เก็บเงินนะครับเก็บเงินแล้วก็รีบซื้อรีบไปตัดสินใจให้ไวข้อ2คือจัดเองนะครับ มันก็คนละแบบนะครับก็ใครที่มีกลุ่มแข็งแรงก็ ลองดูนะครับอยากเห็นงานเกิดขึ้นเยอะๆจากมือของคนรุ่นใหม่ของหรือว่าคนที่อยากทำนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามผมว่ามันสามารถจัดงานเองได้หมดนะครับแค่คุณรู้วิธีการแล้วก็ รอบคอบแล้วก็คิดถึงคนที่จะมางานว่าคือใครแล้วจะชวนเขายังไงนะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้ Step Rap by hockhacker EP 3 นะครับแล้วเดี๋ยวใครมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับช่องทางเดิมในคอมเมนต์ได้เลยผมจะพยายามไปตอบให้ครบแล้วก็จะรวบรวมคำถามที่มีคนถามเข้ามาเนี่ยมาตอบกัน1ตอนเต็มๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ